ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World ที่ซึ่งเราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งยานยนต์ ที่พลิกโฉมวงการและวันนี้เรามีสิ่ง ที่ให้ความรู้สึกเหมือนการประกาศศักดามากกว่ายานพาหนะทั่วไป Jeep Hummer ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถ SUV สุดแกร่งธรรมดาธรรมดาแต่มันคือคำยืนยันที่ผสานสัญลักษณ์แห่งพลังดิบ และนวัตกรรมล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะรู้ว่านี่ไม่ใช่เครื่องจักรที่สร้างขึ้นมาเพื่อประนีประนอมแต่มีขนาดใหญ่กว่าโดดเด่นกว่าและชาญฉลาดกว่าที่โลกคาดหวังจากตระกูลจีหรือฮัมเมอร์มากมายนัก และมันยังกล้าที่จะ พานิยามใหม่ให้กับความแข็งแกร่งแห่งยุคสมัย สิ่งแรกที่ดึงดูดความสนใจของคุณคือรูปลักษณ์ที่โดดเด่น สะดุดตาโดดเด่น ด้วยรูปทรงเหลี่ยม ที่ผสานกับเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวตามหลักอากาศพลศาสตร์ มอบรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัย และระดับทหาร ดี เอ็น เอ การออกแบบของจีเน้นย้ำถึงสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรด ขณะที่ Hummer เป็นสัญลักษณ์ของขนาดและความเหนือชั้นที่ไม่เคยลดและเมื่อสองโลกนี้มาบรรจบกันคุณจะได้ สัมผัสยานยนต์ที่ให้ความรู้สึกราวกับเป็นรถคู่ใจบนท้องถนนในเมืองทะเลทราย และสันเขา Jeep Hummer ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นสะดุดตาและนี่คือรูปลักษณ์ที่เรียกร้องความเคารพในทุกเส้นทาง ภายใต้ดีไซน์ที่ดุดันนี้คือหัวใจสำคัญของขุมพลัง Jeep Hummer ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี แปด Hybrid Turbocharged และรุ่นไฟฟ้าล้วนสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเสียงคำรามของเครื่องยนต์สันดาปภายในระบบเทอร์โบชาร์จ ให้กำลังมหาศาลถึง เจ็ดร้อย แรงม้าทำให้ไม่เพียงแต่เร็วแต่ยังทรงพลังอย่างไม่หยุดยั้งในการลากจูงไต่เขาและชาร์จผ่านภูมิประเทศที่ยากลำบากในทางกลับกันรุ่นไฟฟ้า ให้ระยะทางวิ่งเกือบ หกร้อย ไมล์สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มแบตเตอรี่ขั้นสูงที่ออกแบบมาเพื่อความทนทานและการชาร์จอย่างรวดเร็ว ภายใน ยี่สิบ นาทีคุณสามารถกลับมาใช้ระยะทางได้เกือบทั้งหมด ซึ่งเป็นนิยามใหม่ของการเดินทางระยะไกลด้วยรถยนต์ไฟฟ้าลองนึกภาพว่า ต้องเลือกระหว่างความเงียบแห่งอนาคตกับพละกำลังดุดันดุดัน นั่นคือคุณสมบัติคู่ขนานที่ Jeep Hummer ปี สองพันยี่สิบหก มอบให้ สิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่น ไม่ใช่แค่พละกำลังแต่มันคือความชาญฉลาด Jeep และ Hummer ได้ผสานระบบช่วยเหลือการขับขี่ เอ ไอ สุดล้ำเข้ากับรถรุ่นนี้ระบบจดจำภูมิประเทศแบบปรับได้ช่วยให้รถวิเคราะห์ และปรับจูนตามสภาพทรายหิมะโคลนหรือหินได้ภายในไม่กี่วินาทีปรับแต่งช่วงล่างแรงบิด และการควบคุมล้อได้อย่างแม่นยำ โดยที่คนขับไม่ต้องออกแรงแม้แต่น้อยยิ่งไปกว่านั้น ระบบนำทางออฟโรดอัตโนมัติ Hummer ยังสามารถนำทางและขับขี่บนเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดบนภูมิประเทศ ที่ไม่เคยมีใครสำรวจมาก่อนได้อย่างแท้จริงนี่ ไม่ใช่แค่การขับขอ นี่อีกต่อไปแต่มันคือวิวัฒนาการของการควบคุมที่รถจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทางในการผจญภัยของคุณ เมื่อก้าวเข้าไปภายในห้องโดยสารจะเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงในขณะที่ Hummer รุ่นก่อนๆถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นรถถังขนาดใหญ่ที่ไร้ ซึ่งความประณีต Jeep Hummer ปี สองพันยี่สิบหก ได้พลิกโฉมความหรูหราผสานกับฟังก์ชัน การใช้งานด้วยห้องโดยสารที่ออกแบบมาสำหรับนักสำรวจผู้ไม่ยอมละทิ้งความสะดวกสบายหนังระดับพรีเมียมวัสดุที่ยั่งยืนและไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารที่ปรับแต่งได้มอบบรรยากาศแห่งอนาคต ให้กับห้องโดยสารขณะที่หลังคาพาโนรามิกช่วยให้คุณดื่มด่ำกับโลกรอบตัวหน้าจอขนาดใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ภายในห้องโดยสารหาระแต่ไม่ดูรกตาแต่ทำหน้าที่เป็นส่วนขยายของการควบคุมของคุณจอแสดงผลกลางขนาด สิบแปด นิ้วจับคู่กับแผงหน้าปัดแบบโฮโลแกรม สาม มิติสำหรับผู้ขับขี่มอบระบบนำทางแบบเรียลไทม์การวิเคราะห์ภูมิ